Chung ka nụ mẹ sem sai. Ta ngai nê pu wao lưng สส lưng นายก. Ta ngai nê jing wao on ta ngat no. Nai wao nai kui. Wao nai kui on suk se on sem sai klop nak klop lia ngat. คือตอนนี้ ไอเตอกระเตาได ไอกระเตาคลัง กองไงไงนี่ไอกระเตา แต่กองเวะเวะไอก็อยากตะเงดบิบิเนาะ แต่กองตะไงนี่ กระเตาคลังคลังเฮ้ย นี่ ไอกระเตาคลัง กรมอุตุนะไปปลาจิงเมีย ปลาจิงเมีย แต่ดิ้งจิงเมียบนเนีย แต่ก็จำซีเมกูเฮ้ย นะไปปลาจิงเมีย บัดเนมาให้กุยสะเลนเด้อ จิงว่าออนงัดกลบนะกลบเลีย ตอนนี้ลูกอาจอมุง ลูกอาจอมุงไอเกิดปิโสะปิเซ ปิหะเตะ ปินอปา เมืองสะเลน นี่ จังหวัดเนาเลยลอหนังสือเจ้าได้บัดนี้ นะไปอันเป็นพื้นที่โรคพิษสุนัขบ้าระบาด อาจอโมงไอระบาด ลูกอาจอโมง อาจอเกิดโมง บัดนี้ก็ออนเซมไซ ต้องซีต้องเมได้ ต้องระมัดระวังได้ นี่ ออนซีเม เพราะไอกระเตาคลัง ไอกระเตาคลัง บัดนี้ก็อาจอเกิดโมง อาจอเกิดโมง คันจิกลับได้ กุยไกก็เกิดโมงได้ คันอาจอกลับก็เปียวจิเวยเพศเด้อ จิฉีดวัคซีน วัคซีนป้องกันพิษโรคสุนัขบ้า นี่ ออนเซมไซกลบนะกลบเลีย ต้องระมัดระวังเด้อ ในช่วงนี้ จังหวัดสุรินทร์เนาะ ลอหนังสือเจ้า นะไมจังหวัดสุรินทร์ กลบบนเนียบนเนีย ปือเนียก็มอ อาเตะบนเนียก็มอ ของจังหวัดสุรินทร์นี่ ของเมืองสะเลนนี่ ไอเป็นพื้นที่โรคพิษสุนัขบ้าระบาด ลูกอาจอโมง กุยมาให้นะไมลูกอาจอโมง อาจอไอเกิดโมง บัดนี้คันอาจอเนียไอเกิดโมงอะ เดี๋ยววีไอจึงห้อยเด้ ซอยไอจึงคด ซอยไอจึงคด มัดไอจึงกระจาย กระจายจีกระจายเจ้าได้มัดไอเก เดี๋ยววีไอก็ห้อย ซอยไอก็คด จิกลับอาจอเนีย อาจอใครเกิดโมง ไอตัดไว้เด้อ เซมไซเด้อ จุยดัวซีเมเด้อ ระมัดระวังน้องเด้อ นี่ โซะเลนมาให้นี่ เมืองสะเลนมาให้นี่ โรคพิษสุนัขบ้าระบาด โรคอาจอโมงไอระบาดเด้อ วาวสำเนเฮ้ยไงนี่ ลึง สส ลึงนายกจะวาวเลยเฮ้ย หนังโลดดัวคลังเฮ้ย สำเนเฮ้ย จุงกะ <laughs>